ใน agenda สำคัญไม่เฉพาะในประเทศไทยนะครับแต่เป็น agenda ของระดับภูมิภาคนะครับหรือแม้แต่ระดับโลกนะครับ ปีนี้จะจัดงานร่วมมือกับทาง NCC ที่เรียกว่า Smart City Expo ในธีมที่เกี่ยวข้องกับ Big Data แต่มันเชื่อมโยงกับการขับเคลื่อนทั้ง AI ด้วยนะครับหรือแม้แต่ solution ที่เกี่ยวข้องกับ Seven Smart ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจ เรื่องของสังคมนะครับเรื่องของการอยู่อาศัยคุณภาพชีวิตนะครับเรื่องของ governance การบริการภาครัฐนะครับเทคโนโลยีที่เราเห็นเนี่ยจะมาอยู่ภายใต้ของธีมที่เรียกว่า Digital Sure มีความมั่นคงความปลอดภัยก็เรียกว่า Safety Functionality แล้วก็ Security นะครับการทำงานที่นี้เป็นการทำงานกับภาคเอกชนอย่างจริงจัง
ครับแล้วก็งานนี้นะครับจะจัดขึ้นในช่วงวันที่ 6 ถึง 8 พฤศจิกายน 67 นี้นะครับที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ฮ3และฮ4นะครับซึ่งงานนี้เราก็คาดหวังว่าจะมี คนที่ออกบูธนะครับในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆ100 กว่าบูธนะครับแล้วในปีก่อนเนี่ยก็สร้างเม็ดเงินหมุนเวียนกว่าพันล้านนะครับแล้วก็มีคนมาร่วมงานเนี่ยหลักหมื่นคนปีนี้เราก็หวังว่าเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยเนื่องจากมันเติบโตเร็วมากเนี่ยปีนี้ก็คงจะมีตัวซัพพลายเออร์นะครับ solution ต่างๆมาร่วมงานอีกมากมายนะครับเราก็หวังว่าเมืองต่างๆเนี่ยสามารถจะเข้ามาดูงานแล้วก็เอาความรู้เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยพัฒนาเมืองตัวเองแล้วก็สามารถทำ business matching ที่จะเลือกนะครับ solution ที่เหมาะกับเมืองของตัวเองได้นะครับก็หวังว่าทุกคนก็คงจะมาร่วมงานนี้กันนะครับ